สวัสดีครับ คลิปบรรยากาศงานงิ้วศาลเจ้าปึง เถ่ากงม่าเจ้าแม่ทับทิม คลิปนี้เป็น EP 2 นะครับ ก็มาถึงท่าน้ำนนท์ก็ก่อนจะเข้างาน เหมือนว่าเขามี ประมูลอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะก็เลยเลาะไปเลาะมาอยู่ด้านหน้า ก่อนเข้าไปดูการแสดงงิ้วนะครับ ก็เลยดูบรรยากาศรอบๆ ตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็คือท่าน้ำนนท์ตอนยามค่ำคืนนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เนี่ยตรงนี้ก็หน้าศาลากลาง ที่จอดรถก็เป็นจอดรถร้านอาหารบ้าง แล้วก็ในงานบ้างเนี่ย กลางคืนก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ตรงนี้ท่าน้ำนนท์ได้ฝั่งตรงข้ามนะครับ ดูนิดนึง เป็นยังไงกัน นี่ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีการใช้แสงไฟใช้สีแสงเท่าไหร่นะฮะช่วงนี้ ก็ดู บรรยากาศ แม่ลำน้ำเจ้าพระยาแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ยามค่ำคืนช่วง ท่าน้ำนนท์ที่จริงเขามีเรือข้ามนะครับ ฝั่งโน้นฝั่งบางสีเมืองก็จะมีงานเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนั้น เป็นงานวัดนะครับ แอดมินก็ กลับมาดู ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่จอดรถแล้วก็เดินเลาะดู บรรยากาศท่าน้ำนนท์ยามค่ำคืนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูงาน แล้วก็หลังจากนั้นก็เดินเข้าไปเพราะมันอยู่ติดกันนะฮะไปดูงิ้วนิดนึงนะครับ วันนี้ก็อย่างที่เคยเกริ่นนั่นแหละนะครับ เพราะว่าก่อนเข้ามานี่เหมือนว่าจะมี เสียงมีการประมูลสินค้าซื้อของอะไรอยู่ก็เลยไม่ได้รีบนะครับ ก็เลาะดูด้านนอกก่อน หลังจากนั้นก็เข้ามานะครับรับชมกันนะครับ
อันนี้ พัดลมตัวนี้ฮะ สามดาวกันศาสตร์ทะเลนะครับนายสนั่นคำธรรมรัตน์และครอบครัวนะฮะถวายเจ้าพ่อเจ้าแม่
都喜欢启动，你在头小镇摆话好呢。
หนึ่งตัวนะฮะ18 นิ้วนะฮะฮาตาลินะครับพร้อมด้วยลอตเตอรี่5 ใบ
这有如何打算？
2,000
我都他呀的，从左落来。
2,000 บาท หน่อทอยถั่ว 2,000 บาท 1,500 บาท พัดลมฮาตาลิ18 นิ้ว 2,500 บาท 2,500 บาทนะครับ ก็ขอขอบคุณครับคุณวิชัยยศศักดิ์สิทธิ์นะครับ
เป็นเจ้าว่างจบเปียเลย
กล้วยไม้ของ จำกัดนะฮะ คุณนายกขอบคุณฮะ ซึ่งในปีหน้านะครับก็ขอให้สุขภาพดีมีความ อันนี้ พัดลมไทยพาณิชย์ 2,500 บาท อันนี้เชียร์พวงเจ๊หงข้าวหมูแดง
来呀！
2,500 บาท 1 2 3
我水啊，我水啊，射天一白路，四面无红边，我会红边，红边，会叫水，射不义气，我会红边，来就边边。
นั่นแหละเจียหมูสับกงมาใส่ฮอกกี้ เปล่า
这公天算，千红快高，
ไหนเทีย
我多啊！我打落吼，我声惊惊，我讲，说我知咯，伊比我较好，路吼。
ข้าวพัตเตอรี่5 ใบ ข้าวสารกระสอบใหญ่ๆนะฮะ พร้อมด้วยลอตเตอรี่2 ใบ 1,000 บาท 1,000 บาท 1,000 บาท 2จิตทอยผวก จิตทอยผวกแจ้1,000 บาท ข้าวสารกระสอบใหญ่ๆนะ1,000 บาท 1,000 ต้องขอขอบคุณนะคุณประมวลนะเจริญรักพัฒนา หรือว่าร้านประมวลมอเตอร์นะครับก็ขอให้ ครอบครัวของท่านนะครับมั่งมีเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะครับเรามาประมูลต่อไปนะครับ
อย่าว่าดาวลาย
ไป กระสอบใหญ่ๆนะฮะข้าวสารนะฮะพร้อมด้วยลอตเตอรี่2 ใบ 1,500 พอตเตอรี่อีก2 ใบครับ 1,500 พัตเตอรี่เป็น
ต้องเร่งเร่งเจ้า
รอช่วยผัวแก้ รอช่วยผัว หนอ นอช่วยผัว แยกหนอ นอช่วยผัว แยกหนอ 2,000 บาท อันนี้ 60 ล้านนะครับ ลงท้ายด้วย 672 672 นะครับ เท่าไหร่ดีฮะ เท่าไหร่ดี